สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ARMCINEMA นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Reaction ตัวอย่างหนังใหม่ที่น่าสนใจนะครับวันนี้ครับก็จะมา Reaction Teaser แมนสรวงครับผม มาแล้วครับกับ teaser ภาพยนตร์ไทยแนวพีเรียดประวัติศาสตร์ที่ทุกคนรอคอยนะครับผมสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนคลับทั่วโลกมากๆเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการเปิดตัวไปแล้วแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยเขาเปิดตัวในแบบที่ยังไม่มีชื่อเรื่องอย่างเป็นทางการนะครับเรารู้เพียงแค่ว่าพี่มายพี่อาโปเนี่ยเขาจะมีหนังพีเรียดกันช่วงประมาณ3 เดือนต่อมาเขาก็ได้มีการเปิดตัวชื่อเรื่องอย่างเป็นทางการนะครับกับชื่อเรื่องแมนสรวงเราก็ได้รู้ถึงที่มาเบื้องหลังต่างๆบุคลากรที่รวมคนมีฝีมือมากมายมาสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะเฮ้ยหนังนี้เนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอนน่าจะสร้างประวัติศาสตร์ของวงการภาพยนตร์ไทยมากๆเลยทีเดียวเป็นพิเศษมากๆครับเขาได้ปล่อย teaser มาแล้วอันนี้เป็น Exclusive Teaser นะผมเอาไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์เมืองคาน 2023 นะครับผม ไปต่างประเทศแล้วเรียบร้อยนะครับก็ไปดูกันครับว่าเนื้อหาใน teaser ของแมนสรวงเนี่ยจะเป็นอย่างไรจะน่าตื่นตาสมคำล่ำลือขนาดไหนไปชมพร้อมกับผมเลยครับกับ teaser แมนสรวงครับ เพลง Be On Cloud Exclusive Teaser โอ้ สู่สถานสำราญระดมยามสุข โอ้โห โอ้โหโอ้โหแดนมีความจิตมาพบฝัน โอ้ โห แมนเมืองฟ้าสง่าฟ้อนจอมจรัสสวงสวรรค์มายาภาพกับฉากสวง โอ้โห แมนสรวง เร็วๆนี้โอ้มีศรีจันทร์เป็นสปอนเซอร์ให้ด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงกันบ้างครับกับ teaser แมนสรวงโอ้โห นี่ขนาดเขายังไม่ได้เล่าเรื่องอะไรมากมายนะครับก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ย มันดีอ่ะมันดีมากเลยงานศิลป์งานฉากอะไรต่างๆโอ้โหอลังการมากเขาตั้งใจกันอย่างมากๆเลยนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และที่สำคัญนอกจากงานศิลป์งานฉากจะดีแล้วเนี่ยมันยังสามารถจับต้องได้นะครับผมถ้าเป็นเรื่องอื่นนี่แบบโอ้โหใช้ CG กันให้ว่อนแล้วนะครับแต่เรื่องนี้เนี่ยดูออกเลยว่าเขาไม่ได้ใช้ CG อะไรทั้งนั้นคือเขา setting ฉากขึ้นมาเองเลยครับผมโอ้โหงานดีมากๆเลยครับแล้วก็มีการเปิดตัวพี่ไมค์กับพี่อาโปสั้นๆเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็รู้สึกได้แล้วว่าน่าสนใจและตื่นตะลึงมากๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับแมนสรวงเร็วๆนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับโหบอกเลยว่า ใครที่เป็นแฟนคลับพี่ไมค์กับพี่อาโปหรือใครที่เป็นคอหนังไทยแนวพีเรียดย้อนยุคอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องไม่พลาดเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับโปรดติดตามกันให้ดี จบไปแล้วนะครับสำหรับการ reaction ในครั้งนี้ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ